Regenerate Gundam นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนก็น่าจะได้ตัวนี้มานะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำรีวิวของตัวนี้ให้ดูกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs G Generation Eternal นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ตัวนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่มันน่าจะออกมาได้ค่อนข้างเยอะจากตู้กาชาล่าสุดของเราใช่ไหมไหนๆผมก็เปิดตัวนี้มาได้แล้วนะครับ ก็เลยจะเอามาทำ3ดาว แล้วก็เอามารีวิวเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้รับฟังกันเลย แต่ตัวนี้ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ ก็ขอฝากกันด้วยนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ Elasticshop ก็เป็นร้านที่รับเติมเงินเกมทั้งมือถือแล้วก็ PC ด้วยนะครับ และแน่นอนเติมกับ G Generation Eternal เราได้แน่นอนก็เติมถูกเติมไวกว่านะครับ แล้วก็บริการรวดเร็วนะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับนี่ Elasticshop นะตัวแพ็กเกจก็จะเติมได้ถูกมากกว่าอีกด้วยนะครับผมเอาละมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ เจ้าตัวRegenerate Gundam กันก่อนเลย ถ้าเป็นเรื่องราวของ Mobile Suit ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่เป็นขั้นพัฒนาของ Aegis นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชั่นของ G Generation Eternal เนี่ยสามารถรับได้จากการเปิดตู้กาชาเท่านั้นเลยนะฮะ ซึ่งเจ้าตัว unit ตัวเนี้ยมัน featuring นะครับผมเข้ากับ ตัวตู้ล่าสุดด้วยนะครับ จริงๆจะมี SSR อยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Strike IWSP นะ จริงๆ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่เดี๋ยวผมค่อยๆ ทยอยปั้นนะครับ ก็ IWSP เนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่ในระดับหนึ่งในการทำ debuff ด้วย แต่เดี๋ยววันนี้ผมทำตัว Regenerate Gundam ก่อน เพราะตัวนี้มันตีค่อนข้างแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วผมก็คิดว่าตัวนี้มันมีความน่าสนใจในมุมที่แบบเกิด PVP เข้ามา ผมก็ว่าตัวนี้มันเป็น SSR ตัวหนึ่งที่มันปั้นง่ายแล้วมันก็น่าสนใจด้วยนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเจ้าตัว Regenerate Gundam มันก่อนนะครับ Regenerate Gundam เนี่ยมันเป็น Gundam สายโจมตีนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการโจมตีทั้งแบบก็ ด้วยความที่เป็นสายโจมตีนะ range ของการโจมตีจะอยู่ที่ระยะ 1-4 ช่องเลยนะครับ ก็มีทั้งระยะใกล้ระยะไกลนะครับ แต่ว่าท่าทีเด็ดของหมอเนี่ยนะครับ คือเจ้าตัว Assault ตัวที่เป็น Assault Mode เนี่ยแหละนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการโจมตีที่รุนแรงนะ มันเป็น 1 ตัวที่แบบว่าสามารถตีใกล้ได้แรงด้วย แล้วก็มีท่าที่เอาไว้แบบยิงในระยะ 3-4 ช่องที่มีความรุนแรงอีกท่าหนึ่งถ้าเกิดว่า HP เหลือเยอะๆด้วยนะครับ อย่างท่านี้เป็นต้นนะ ก็จะมี Long Beam Rifle ด้วยนะครับ ที่ยิงได้ 4 ช่องนะครับก็ตัวนี้เนี่ยก็คือท่านี้เป็นท่ายิง ไรเฟิลอยากจากระยะไกล <laughs> จริงๆเราต้องบอกว่าเป็นระยะกลางนะ แต่อันเนี้ยก็คือยิ่งเหลือ HP มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งทำ damage แรงมากขึ้นเท่านั้น ก็จะเพิ่มโบนัสเข้าไป 10%ด้วย แต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ข้อดีของตัวนี้คือถ้าเพื่อนๆเห็นตรง ability ของ SSR ตรงเนี้ย มันจะมี ability ถึง 3 ตัวเลยทีเดียวนะครับก็ ability ของมันเนี่ยคือ1เลยเนี่ยก็คือเพิ่ม attack 10%นะครับผมเป็นการเพิ่ม attack level 2 นะครับก็ทำให้ตีแรงขึ้น แล้วก็คุณสมบัติของกันดั้มที่ดีในภาค Seed เนี่ยนะ <laughs> มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Phase Shift Armor นะครับ มันก็จะเป็นเกราะที่สามารถป้องกันการโจมตีแบบ melee นะครับผมเป็นแบบ physical weapon นะพวกแบบพวกขวาน Heat Hawk หรือว่าการโจมตีอะไรที่แบบมันไม่ใช่ beam ครับ อันนี้ก็จะป้องกันได้ดีนะฮะ สู้กับพวก Blood Orphan ก็จะ โดนพวกกระบองตีอะไรก็จะแบบลด damage ลงได้ 20%นะครับ แต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็น Phase Shift Level ที่น้อยกว่าตัว UR อย่าง Freedom อย่างอะไรอย่างนี้นะ ของ Freedom จะเป็น Phase Shift Level 3 นะครับ ลดได้ 30%นะครับ แต่ตัวนี้ด้วยความที่เป็น SSR มันปั้นง่ายกว่าหาง่ายกว่า แล้วก็ผลิตได้จำนวนมากกว่าด้วย <laughs> นะครับแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ Energy Recovery นะครับผมใน1 turn ก็จะเพิ่ม Energy มีการฟื้น Energy ได้ 5%ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะ ตัวที่เป็น Max Stat ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ผมปั้นมาลองเล่นให้ดูกันด้วยนะครับ ก็ถ้าเราดูที่ตัว Max Stat ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าตัว Energy เนี่ยมันอยู่ที่ 373 ใช่ไหมแล้วก็ ตัวนี้ถือว่า Energy ในการใช้งานเนี่ยนะครับ ก็ท่า2เนี่ยเยอะสุดนะครับ30Energy อยู่ที่ 300 กว่า 373 ใช่ไหมแปลว่าเนี่ยก็ Energy ก็จะอยู่ในปริมาณที่กลางๆนะครับในการใช้งานนะ ซึ่งผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ดีเลย แล้วก็มันปั้นง่ายใช่ไหม แล้วก็แบบผมว่าเดี๋ยวใน PVP เนี่ย ตัวนี้น่าจะพอปั้นเราไปเล่นได้ด้วยนะ skill ก็อัพไม่ยากด้วยนะครับ แล้วก็แบบถ้าเราเอาไปเล่นกับพวกแบบกองทัพที่มีตัวป้องกันให้ได้หรืออะไรแบบนี้ผมว่าตัวนี้เด็ดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นตัว Regenerate Gundam กันนะ ตัวนี้แบบเฮ้ยมันใช้ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราอัพเนี่ยไปถึงเลเวล 93 ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ เนี่ยพลังโจมตี 18,000 ก็ถือว่าเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นใน Eternal Road Hard ด้วยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นใน Eternal Road Hard อย่างเงี้ย แล้วก็ตัวนี้จริงๆอ่ะเอาไปเล่นในตัว Event ของ Astray ได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ คือตัวนี้มันสามารถที่จะใส่กับนักบินได้หลายแบบเลยนะครับ ด้วยความที่แบบว่ามันกึ่งๆ ระหว่างมันเป็นสายโจมตีใช่ไหม มันไปเล่นกับพวกตัว Assist อย่างซูเลต้าก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างซูเลต้าใส่เข้ามา ก็จะมีความสามารถในการยิง range ที่สูง แต่ melee ของซูเลต้าจะค่อนข้างต่ำนะครับ melee คือการโจมตีระยะใกล้ range คือการโจมตีระยะไกลนะครับเดี๋ยวเราลอง swap แล้วเรามาดูความเจ๋งของเจ้าตัวนี้กันนะครับ เนี่ย Regenerate Gundam ก็ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบอัพเลเวลทำ3ดาวง่ายนะ <laughs> อัพเลเวล90 อะไรแบบนี้นะครับอัพเลเวล90 เพื่อนๆก็ลงพวกแบบ upgrade stage หรืออะไรแบบนี้แล้วก็แบบใช้เวลาแบบอย่าง1วันอ่ะทรัพยากรที่ได้อัพตัวนี้เลเวล90 กับ 3 ดาวได้ก็ถือว่าไม่ยากละ แล้วก็มันจะสอดคล้องกับตัวอีเวนต์ณปัจจุบันด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เดี๋ยวเราให้น้องซูเลต้าทำดูใช่ไหมน้องซูเลต้าเนี่ยถ้าขับเป็น support เนี่ยก็จะมีความสามารถในการเติมช่องว่างของตรงนี้ด้วยการเพิ่มช่องการยิงด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ support ได้ด้วยนะสมมติเรามาจัดการเดี๋ยวใช้ท่า 2 ให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะจริงๆเอาแบบเป็นท่า 2 ก่อนเนาะเพราะว่าท่านี้จะเป็นท่าที่รุนแรงก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่เห็นไหมฮะ แสนกว่า แสนกว่ากับ Eternal Road Hard อันนี้เรียกว่าแค่9 90 นะครับ9 90 เท่านั้นนะครับ เนี่ยท่าที่2เนี่ยจะแรงมากเลย แล้วอันนี้เป็นสาย support นะ อันนี้ไม่ใช่แบบว่าเป็นสาย อันนี้คือ ไม่ใช่เป็นสายแบบโจมตีระยะ melee ด้วยนะครับ เป็นสาย support เฉยๆนะ เห็นไหมตอนนี้จะมีการแปลงร่างเหมือนเอจิสเลยนะครับ แสนกว่า <laughs> แปลงเป็นโหมดตาเดียวได้ด้วยนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาลองท่ายิงระยะไกลกันต่อด้วยเพื่อที่จะเอาซูเลต้าเนี่ยมายืนตรงนี้นะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆเจ้าตัว Providence เลยนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราเอามายิงเกจดูนะครับ เห็นไหม อันนี้ยิงเกจเฉยๆด้วยท่า long beam rifle นะครับ ยิงปึ๊บ ไปชุ่มตุ้ม ตัวนี้ผมว่าเท่ดีนะ ยิงแรงใช้ได้ด้วย อันนี้เลเวล 90 skill เต็มนะครับทุกคน นี่ เราใช้ซูเลต้าเป็นตัว assist เพื่อนๆสามารถใช้ตัว assist อื่นๆได้แทนที่ได้ด้วยนะครับ อันนี้พยายามเอาเจ้าตัว support ที่เป็น UR มาให้ดูภาพให้เห็นแบบว่าชัดๆว่าไอ้ damage มันขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัว assist เข้าไปอีกตัวนี้ IWSP นะครับก็ยังอัพไม่เต็มเท่าไหร่นะ นี่แต่เราลองเอา IWSP เนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าโจมตีระยะไกลเนี่ยจะค่อนข้างไกลกว่าชาวบ้านเขานะครับ เห็นไหมนี่เกือบพังเลยนะ <laughs> นี่เกือบแตกสลายนี่ IWSP เราขนาดเลเวลยังไม่เต็มนะครับก็เอาซูเลต้าใส่ท่า 2 เข้าไปนะครับเนี่ยคิวเลยเห็นไหม นี่นะฮะก็เป็นตัว assist ที่เจ๋งและรุนแรงมากนะครับ แล้วตัวนี้ผมว่าแบบมันด้วยความที่มันกึ่งๆนะมันเป็นสายโจมตีด้วยแล้วมันก็แบบว่ามี skill ที่รุนแรงด้วย มันเวลาที่มันลงอ่ะมันก็อาจจะต้องเอาตัวที่แบบว่าเป็นตัว support มัน ด้วยการแบบเข้าไปช่วย defense หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน เนี่ยมันน่ากลัวมากทีเดียวตัวนี้เล่นกับตัว assist ได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่ฮะเห็นไหมปึ้งปั้งแตกเลยนะครับ เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกันดูบ้างเดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบกันถ้าเราเอาแบบตัวที่เป็นสายโจมตีเจ๋งๆมาใส่เข้าไปจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองเอามหาเทพคีระมาใส่ก็ได้ <laughs> มหาเทพคีระนะครับมหาเทพคีระอันนี้ก็ จะแบบว่าเป็นสายจู่โจมโจมตีทำลายเลยนะครับอันนี้นะ ชึบนี่เรียบร้อยนะครับ คีระเป็นสายโจมตีนะเนี่ยได้ CP แชร์ได้ second step ขึ้นมาด้วยนะครับผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะเกิดแบบว่า PVP เข้าหรืออะไรแบบนี้ก็น่าสนใจสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าเป็นแบบสายที่แบบว่าไล่เคลียร์คอนเทนต์หรืออะไรอย่างนี้นะครับแบบอาจจะเล่นคอนเทนต์หลักหมดแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยก็การที่แบบไล่ฟาร์มหาวัตถุดิบในการเติม skill อาวุธก็สำคัญนะครับก็อย่าลืมลงด่านหาทุกวันด้วยนะครับ อันนี้คีระนะ ชวบคีระก็จะเติมช่องว่างด้วยการแบบเพิ่มช่องได้ด้วยนะครับ เนี่ยเอาคีระมายิงปุ๊บท่า3นะครับ จะเห็นว่า damage แรงกว่าเล็กน้อย damage ของการโจมตีจะแรงกว่าเล็กน้อยนะครับ นิดหน่อยนะ ก็มานี่นะครับ การโจมตีแบบ ท่า2ก็นิดหน่อยผมว่าเอาซูเลต้าใส่มาแบบมันน่าจะดู effective กว่าหน่อยนะสำหรับ เคสนี้นะครับ ยิงมาปุ๊บ ยิงเลยแต่เป็นตัว assist นี่ดีเลยนะ <laughs> assist ที่แบบว่ายิงสนับสนุนก็ได้อะไรก็ได้อันนี้มันแรงมันแรงกว่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเอาปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมนะ IWSP เอาอันนี้ assist ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองแบบยิงอันนี้เปิดไปก่อนนะครับ เนี่ยตึ๊บ อันนี้ก็ทำให้ติด debuff ได้ด้วยนะทำให้ติด debuff ที่แบบว่าโดนท่า special ตัวที่เป็น physical ใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมทำปั้นเสร็จแล้วเดี๋ยวทำรีวิวใน episode หน้านะครับสำหรับ IWSP นะแต่ตอนนี้ก็ดีอยู่ IWSP นี่ถือว่าไม่แย่เลยนะครับเนี่ยมันมีท่า barrage อยู่ แล้วท่า barrage ก็เพิ่มการโจมตีด้วย special weapon นะ25%นะครับ และนี่ก็คือตัว special weapon นั่นเองนะฮะท่า2ของเราเนี่ยมันเป็น special weapon นะเนี่ยท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะท่าที่2ตึ้ง เห็นไหมฮะ แรงขึ้นเป็น140,000เลยนะครับ IWSP ก็เอาไปช่วยชงสำหรับเคสนี้ได้ดีนะ ดีไม่ดีผมว่าเดี๋ยวเอา IWSP อ่ะเล่นเล่นเป็นตัวป้องกันใช่ไหมเอา IWSP เป็นตัวป้องกันแล้วเล่นตัวนี้เป็นตัว assist อ่ะโอ้น่ากลัวเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ชอบความแบบว่า มีกลางมีแปลงร่างเป็นแมงมุมแล้วเดินกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกมา <laughs> ยิงทีหนึ่งด้วย นะครับก็ถือว่าตัวนี้นี่ใช้ได้เลยนะเอ้ยผมว่าโอเคเลยเนี่ยผมกะว่าปั้นไว้แล้วเผื่อแบบเราลองเอาไปเล่นใน PVP ใช่ไหมครับแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกเพื่อนๆกันก็คือเรื่องของยานแม่ที่เหมาะสมกับตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวRegenerate Gundam เนี่ยมันเป็น Seed Series ด้วยนะ มันสามารถใช้ได้ทั้งกับเดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงนะครับนี่เจ้าตัวนี้นะ ถ้าเราไปที่ state นะครับแล้วกลับมาที่ Eternal Road นะครับตอนนี้นะทุกคนมาดูกันนะ เนี่ยมันสามารถใช้กับยานแม่ที่เป็น Seed Series ได้ อันเนี้ยคือเป็น Alternate Series หรือเป็น Seed Series ก็ได้นะครับ แต่เรามาดูที่แท็กกันนะครับของตัวนี้นะ Set Detail นี่ของ Regenerate Gundam เห็นไหมครับว่ามันเป็นทั้ง Alternative Series นะครับผมเป็น Gundam ด้วย เป็น SAF ด้วยนะครับ เป็น Large Machine อีกต่างหากจริงๆ มันก็ไม่ใช่ Large Machine <laughs> แต่ว่ามันมีแท็กนี้มาแต่มันเป็นหุ่นที่มีขนาดช่องเดียวนะครับ Tough as Nail นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Seed Series เนี่ยนะครับ พอ Seed Series เนี่ยใช้กับยาน Archangel เนี่ยพลังพุ่งกระฉูดเลยนะครับก็ ใครที่มียาน Archangel ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าด้วยความที่แบบซีรีส์ของหุ่นที่มันออกมาณตอนเนี้ยมันเป็นซีรีส์ Seed เกือบหมดเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่ายาน Archangel เนี่ยเป็น unit ที่ดีมากเลยนะ แล้วก็เกิดใครได้ยานแม่ตัวนี้ใน PVP เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาให้เอายานแม่ลงอ่ะ Archangel ผมว่าเป็นลำหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันสำหรับ Regenerate Gundam นะครับว่าแบบเอ้ยจริงๆ ตัวเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆได้ 3 ดาวมาปั้นเล่นๆอย่างเงี้ยเอาไปลงอีเวนต์เอาไปลงด่านเอาไปลงอะไรใช้ได้อยู่เลยนะครับ ใส่กับพวกตัว Assist อะยิงสนับสนุนก็ยิงแรงด้วยนะครับก็ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆยังได้ตัวนี้ไม่เต็ม 3 ดาวก็ยังไม่ต้องปั้นก็ได้นะก็เก็บไว้ก่อน แต่โดยการที่ผมได้ตัวนี้มันเกินมาเยอะมากเลยก็เลยปั้นมาสักตัวหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยเป็นข้อมูลว่าไอ้ตัว Regenerate Gundam เนี่ยมันเจ๋งไหมมันใช้กับตัวอะไรอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆใช้ Regenerate Gundam กับแบบไหนยังไงก็เล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่อง 2Noobs ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน